ครับเป็นการบินครั้งแรกนะฮะ การบินโดรนครั้งแรกของบ่าวจ้อยไทบ้านนะฮะ นี่ครับ
บ่าวจ้อยไทบ้านอินดี้ Channel ภูมิใจนำเสนอ บ่าวจ้อยไทบ้านอินดี้
สวัสดีครับ
Channel รับชมแล้วก็กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะฮะ ไปรับชมกันเลยดีกว่านะฮะ
ในสุดก็ได้มาแล้วครับโดรนตัวใหม่นะฮะเดี๋ยวรีวิวการบินให้ดูนะฮะชาร์จแบตก่อนนะฮะ ตัวเก่าบินหายไปครับตัวสีขาวฮะผมมีสองอันนะฮะ ผมเคยสั่งมาแล้วตัวหนึ่งฮะ นี่ครับกล่องฮะ ผมเคยสั่งมาแล้วครับมาตัวหนึ่งฮะก่อนบินหายไปครับตัวสีขาวครับตัวนี้ได้ตัวส้มฮะ บอกเลยว่าครับวันนี้ครับลมโคตรแรงนะฮะบินโดรนไม่ได้ครับว่าจะถ่ายภาพแบบ ให้ดูแบบคักๆเลยฮะ ลมแรงมากฮะ